ชวบแทบแทบถอนฐานว่าแหวน5ตอง1แค่ทะเบียนก็สวยแล้วเพื่อนๆนะ แม่สวยจริงๆครับวันนี้เรามี CRV Gen 1 ในตำนานนะเพื่อนๆนะคลาสสิกสุดๆแล้วก็เป็นแบบ5รูตัวท็อปสุดด้วยภายในตัวนอกนะจ๊ะขอรับชมคลิปเราอยู่กับน้อง อะไรอ่ะ น้อง X นะครับแล้วก็นี่นิวด้วยนะครับวันนี้นะครับผมเรามีเป็น Honda CR-V Gen 1 นะครับในตำนานเลยนะเพื่อนๆนะ ตอนนี้โฉม Gen 1 นะครับกำลังกลับมาเป็นที่นิยมนะครับสำหรับ ชาวชื่นชอบ 90 ของเรานั่นเองนะครับผมนะครับทรงคลาสสิกอะฮะเครื่องยนต์ก็ถือว่าสะดวกสบายนะครับแล้วก็ซ่อมแซมง่ายดูแลรักษาก็สบายนะครับผมเป็นแบบ 5 รูด้วยเป็นตัวท็อปนะครับภายในเป็นตัวนอกด้วยนะคันนี้นะครับทะเบียนสวยนะเศรษฐีวงแหวน5ตอง1นะครับทุกอย่างเนี่ยเดิมหมดเลยนะเพื่อนๆนะเนี่ยครับยันไล่ฝ้านะครับปีกตัวนี้เป็นตัวนอกนะตัวธรรมดาไม่มีนะฮะ ตัวนี้เนี่ยเป็นอุปกรณ์เสริมนะครับแล้วก็ยางอะไหล่ ที่ครอบสแตนเลสตัวนี้หายากมากปกติจะหายแล้วนี่ยัง สมหมายอยู่เลย อะไรนะฮะ สมบูรณ์ ใช่ได้ละเรานี่ต้องฟังไว้ด้วยนะ
ครับผม
นี่ฮะท้ายเทยก็ยังสวยนะครับเห็นไหมครับ กาบคิ้วหลังคายังสวยอยู่สีนี่คือเจ้าของเก่าเนี่ยทำมาใหม่นะครับแกเคลมมาว่าแกทำมาประมาณ 30,000 เลยนะเพื่อนนะ เป็นสีแดงแก้วพิเศษเลยนะฮะนะครับ65แล้วครับผมเท่าธรรมดา60ฮะ พิเศษ65เล่นอยู่คนเดียวข้างหน้านี่คือเห็นเป็นสีชาแบบนี้ก็คือเจ้าของเก่าแกหุ้มฟิล์มมานะสวยๆกันเลยครับผม เดิมบางนะครับนางบวชแล้วก็หูกระจกข้างเป็นโครเมียมด้วยนะครับ ขอดูภายในหน่อยครับ วันนี้มากลางวันเลยนะเพื่อนๆนะแผงประตูเนี่ยสวยสะอาดนะครับทั้งบานเลยนะครับแล้วก็ตัวเปิดท้ายเป็นดิจิตอลก็ยังใช้ได้อยู่ เบาะภายในบอกเลยเป็นตัวนอกนะครับ สวยสะอาดนะครับทุกตัวเลยนะครับยังไม่มีขาดนะครับแล้วขอฟังเสียงเครื่องยนต์นิดนึงครับน้องนิวฮะ โหรถที่ชึ่งอ่ะเพื่อนๆตอนสตาร์ทนะฮะ ABS นะครับเมื่อกี้ Airbag ก็ขึ้นอยู่นะครับไมล์เท่าไหร่อ่ะ170,000เศษนะครับนี่ฮะ Airbag แล้วก็กระจกปรับข้างไฟฟ้าด้วยช่องแอร์ไม่มีแตกหักนะฮะ รถสวยนะ ที่วางของแก้วน้ำก็ยังสวยอยู่นะครับลายมงลายไม้นะครับเดี๋ยวไปฝั่งนู้นกันแผงประตูข้างนี่สวยสะอาดทุกบานเลยนะฮะกำมะหยี่นี่ยังเดิมๆเลยนะฮะ เนี่ยครับแอร์แบ็กนะครับคอนโซลสวยนะ ถือว่าเรียบร้อยนะคุ้มค่าคุ้มราคานะครับสามารถปรับลงได้เด็กก็เดินไปด้านหลังได้นะครับเบาะไม่มีขาดนะเพื่อน
ช่องเก็บของให้ใหญ่ๆเลย
ๆสวยอะนะฮะอ๋อช่องเก็บของยังใช้งานได้ทั้งสองอันเลยเนาะเก๊เล็กเก๊ใหญ่นะครับนี่ฮะ โอ้โหดูเลยครับเพื่อนๆเดิมไม่เดิมอะฮะยังอยู่เลยสติกเกอร์นะครับ แถวที่สองนะครับแผงประตูก็ยังสวยสะอาดนะครับตรงนี้อะไรเอ่ย ของที่วางแก้วน้ำนะครับก็ยังอุตส่าห์มีแอบวางด้วยนะน่าจะหิวน้ำนะคนญี่ปุ่นนะ เบาะคู่หน้าก็ยังสวยนะครับผ้าหลังคาก็ยังเรียบร้อยพนักแขน ไม่ต้องแย่งกันคนละอันนะครับ
ครับผม แยกไปเลย
เบาะสวยสะอาดให้เบาะพับได้ด้วย
ต่อ
นะครับเดี๋ยวขอดูด้านหลังก่อน น้องนิวครับเปิดท้ายพี่ดูนิดหนึ่งฮะ ตัวนี้เปิดไป2ชั้นนะครับต้องเปิดด้านบนก่อนนะครับแล้วก็เปิดด้านล่างนะครับถ้า3ชั้นจะเป็นหมูกรอบด้วยเพื่อนๆนะ
เอาไปห่อครับผม
ครับผม นี่ฮะแผงด้านหลังอ่ะก็ยังสวยนะครับแล้วก็ที่เก็บเครื่องมือเนี่ยก็ยังดูดีอยู่ นะครับก็มีพรมให้ด้วยนะครับ นิดนึงนะครับ สวยนะ นี่ฮะ นี่คือยังไงฮะถือรอกันเลยครับช้าๆเลยฮะโอ้โหนี่ใจร้อนนะพวกเรานะ พับเบาะได้ดึงขึ้นนะครับแล้วก็ดึงเข้าหาตัวนะครับแล้วก็ วางปกติก็จะได้เพิ่มพื้นที่ในการเก็บของนะครับตรงนี้ก็อย่างที่บอกนะฮะ มีโต๊ะไม้วางอยู่นะครับแล้วก็ เป็น LPG นะคันนี้นะเพื่อนๆนะเป็นถัง ไส้กรอกด้วยเป็นถังโดนัทครับผม กลมๆนะฮะก็ยังใหม่อยู่นะทำไปเล่นไปโอ้นี่67อ่ะหมาดๆเลยเพื่อนๆ สวยงามจริงๆไปห้องเครื่องกันไปห้องเครื่องกันนะครับก่อนห้องเครื่องก็แวะดูภาษีก่อน68ใช้ยาวๆมาขอดูห้องเครื่องนิดหนึ่งนะน้องเอกครับ
ได้ครับ
นี่จะลองหาเจอบ้างไหมเนี่ย เมื่อกี้วิทย์ก็ไม่เจอไปรอบแล้วโอ้โห creator ผมน้ำตาจะไหล
ไม่ถนัดล้วงอะพี่
มันจะ คานหน้าเดิมๆนะเพื่อนนะสติกเกอร์แผ่นเพจ หม้อน้ำนะครับเดิมจริงๆนะครับ สีที่ลอกๆนี่ไม่ใช่อะไรนะเป็นกันสนิมเดิมจากโรงงานเลยนะเพื่อนๆนะไม่มีชนหนักไม่มีจมน้ำนะครับแบตเตอรี่ใหม่นะครับเครื่องยนต์ก็ยังสวยสะอาดนะฝาเฝอดีนะครับจานจงจานจ่ายนะครับช่องเกียร์ทุกอย่างเดิมหมดเลยนะครับฝากระโปรงก็ยังเดิมๆอยู่ด้วยนะบอกเลยว่าคันนี้ไม่แพงนะครับสวยๆกันเลยทีเดียวเชียว แม่มันช่างแจ่มแหววจริงๆนะฮะ มาแล้วครับผม Honda CR-V นะเพื่อนๆนะ1999 นะครับออโต้นะครับตัวนี้เป็น Gen 1 นะครับแล้วก็เป็นแบบ5รู Minor Change แล้วก็เป็นเบาะภายในตัวนอกด้วยนะครับยังอะไรอยู่ครบรถสวยงามพร้อมใช้จริงๆ แสนกว่าบาท เพื่อนๆ ซื้อเก็บซื้อใช้ผมบอกเลย คุ้มจริงๆยิ่งกว่าคุ้มคุ้ม
สีเพื่อคุณ
มันใช่ แบบปลาทองอะเกิดไม่ทันนะเรา แอบมอง เธออยู่นะจ๊ะ Honda CR-V เพื่อนๆ Gen 1นี่มันคลาสสิกจริงๆนะ ตอนแรกผมจะโหลดนะเพื่อนๆนะครับแล้วก็ใส่เป็นแบบ BBS 18 นะ ผมมีลายคลาสสิกอยู่นะหลายลายเลยนะครับแต่ FC ก็บอกมาว่าขอเป็นแบบเดิมๆก่อนได้ไหมคุณพีเพราะบางทีอยากจะให้คุณพ่อใช้บ้างนะครับอาจจะชอบความคลาสสิกของเขานะครับคันนี้สวัสดีครับน้องเอ็กซ์
ครับผมจัดไปเบาๆพี่135,000 บาทเท่านั้นครับผม
ตุ้ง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 
ถูกต้องพี่
135,000 ราคากลางคันนี้พี่บอกเลยแสนต้นจนถึง 160,000 170,000แล้วแต่แต่งแล้วแต่สภาพ
ครับผม ใช่
คันนี้รถเดิมสีเดิมเครื่องเดิมนะครับสวยๆก็เลยทีเดียวเชียวนะมีแก๊สถังโดนนะให้ด้วย
ต้อง
LPG ไม่ชอบถอดออกได้
ใช่ครับ สีก็ยังดี
สภาพเดิมทั้งคันนะครับ ซอกเซิร์กมุมทุกอย่างเดิมหมดนะครับ ไม่มีชนหนักจมน้ำอย่างแน่นอนภายในตัวนอกด้วยเรื่องไฟ FC ไหมฮะ
ก็เช่นเคยพี่พบฝากกดไลค์กดแชร์ผมหน้าเพจ Facebook แล้วก็ YouTube พี่พีชื่อ PP Auto Car 2 Channel ทั้งในแฟนเพจ Facebook YouTube ชื่อเดียวเลยพี่
วันนี้มีอีก 2 คัน
ครับผม
แหลมๆ เตรียมจับจองได้เลยนะครับ
รอเลย
มีนิสสันมาร์ช
ถูกต้อง
K11 ตัวนอก
ใช่แล้ว
แล้วก็ Suzuki Swift มือเดียวป้ายแดง
จัดไป
กุญแจแท้ 2 ดอกปุ่มสตาร์ทด้วย แสงกลางๆเหมือนกัน สวยทั้ง 2 คัน อ่ะโอเค เดี๋ยวเจอปืน
เจอกันวันนี้ครับผม
ขอบคุณครับ